สวัสดีเด้อจ้าวันนี้มากินขนมจีนกับยายดาเด้อบ่ได้ถ่ายคลิปโดนมื้อนี้ขนมจีนแซ่บแซ่บมื้อเด็ดมามามา นะแซ่บคักแต่ว่าขอใส่มือคนเด้อ น้องพอมีน้องบ่เนี่ย ผักกะหลายมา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 ผักมาเสียว่า มาเจยมา มากินกันมื้อนี้เด็กน้อยบ่ได้เข้ากล้องน้ำเขาว่าเข้าน้ำ กินไก่ กินไก่มา แซ่บแพ็กแม่
แซ่บเลยนะ
ฝีมือยายดาแซ่บครับ บวกกับแขกรับเชิญทางคนเขาคั่วใส่
ก็มากิน มากินลูก
คือครับ เดี๋ยวไม่ได้อยากใส่มือเลยเด้อมันยังสิได้ บรรยากาศ สี่เลย ตักมั้ง
ผักม้าแบบเป็นสวน
ก้อนเติมปูนให้ดิ
เอาเลย สี มื่อหาสีแล้วเขาเบิ่ง บอกว่าแซ่บ ก็ว่าไม่ใส่มาเอาผักนั้นเกรงใจติมามา แม่ผักนึกลำเกลือผักกาดขาว ถั่วพูแครอท ผักติ้วนี่ปลูกเองมีแตง นี่หยังก่อนนี่ บักซีลาว กระถินกระถินอินุตกระถินผักเกษตรเฮาว่ะอีหยังก่อนนี่ ยอดมะละขมดีจ้ะนะ ครับ ใส่มือแล้วมันยังได้บรรยากาศ ยอดมะละ เอามะละขม นี่อย่างนั้นแบบนี้ ขมดีแต่นาย มาใส่กินเขากันแต่นายเลย แซ่บแซ่บจ้ะ มากินน้ำกัน วันหยุดเบาๆกับขนมจีนน้ำยาแต่บอกว่าเฮ็ดดาน่ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนหรอกเด้
ก็ไปตรงนี้
แซ่บครับมาผักเด้อเลย กินลูกโดด ปุ่นที่ดาจานแบบง่ายนะ สังเกตมือใส่มาขยุ่ม เขาบอกกล้องประสงค์ออกน้ำ มีชัว อันนี้บางปลูก ปลอดสารดิเนี่ยมีบางอันที่เขาที่ซื้อนอกนั้นก็อยู่บ้านในของ ยอดเกษตร
มาเข้าน้ำ
นะ เขืออ่ะโอ้ย
ยุงตกลง เอา
มา
หนาคือใส่ค่ะ หนาคือใส่ เจ้าค่ะ
ลูกสาว
คือกัน
บ่ได้เห็นกันโดน
เออมาเห็นกัน
มึง
แซ่บอีหลีดิเลย
ว่าแล้ว
หักนะ อร่อยไหม
แซ่บฮะ
สุดยอด
มันข้ามเดือน
พากันมาเป็นสวน
แซ่บไหม
สวน
เว้าฟัง
ตีนกับมาตีนง่ายๆ
โอ้ มันนี่จะกินตีนมันนี่ได้กินตีน จะคลิปไปฉันหอดใจอยู่ผู้ติดตาม ลูกสาวเอกกับจนมาแซง
ตีนกับมาตีนง่ายๆนะทุกคน
เลยมาถักท้ายว่ามาถักท้าย โชว์ตีนเปื่อยดีดีจ้ะ วันนี้กินตีน
แซ่บมาก
ได้กินมัน
จังยุง กัด
เอาแตะตีนเด็ก เออ
อาหาร
ชอบ ชอบฮะ
ผักติ้วผักติ้วมึงเคยกินผักติ้วเป็นบ่
กินได้เบิดนั่นแหละ
ผักติ้ว
โอ้ยเนี่ยก็ได้กินจ้าเสียเด้อ
ก่อน ผักซีลาวเก่ากันเก่ากันนี่ผักซีลาว ผักซีลาวแล้วก็ผักติ้ว
หัวได้เห็นแตง
เข้ากันคักเลย
แตง คำแบบง่าย
นี่ไง เรียบหวาน หยอดมันละ ขมขมมาละกินนก ทั้งยุงทั้งแมงมาเนี่ย
ทั้งแสบอันนี้
ทั้งแซ่บ
ขอบคุณ
งาม แซ่บๆจ้ะเตย เส้นมันน้อยเนาะ
อืม มันน่ะ แซ่บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เอา
ผักติ้ว เข้ากันเข้ากันกินผักติ้วผักติ้ว
ผมจะมาพักแล้ว
เดี๋ยวสิหาว่ากินโชว์แต่เส้นเดี๋ยวกินให้เบิ่งเลยตีน
หยุดมันหยุดมัน ปลอดสารปลอดสารคือ ว่ามันเด็ด อีหลีเลย โส
ลูกเขาชอบเขาคือ
ตั้ง บะหมี่น่ะเด้อ
พอมีขยะตีก็ใส่จานนั้นก็ได้ตัวเอาซ่อนออกลูก ซ่อนออก เสร็จเลย สุดยอดเนาะเตยเนาะ
อืม
แต่ปลาตีนนี่ ท่านได้แทะตีนอยู่เด้ เอาโลโซ
อืมแซ่บนะ
เอา แซ่บบ่
แซ่บเหมือนกันแทะตีน
เดี๋ยว กินลูกโดดเฮ้ยแซ่บเด้
เออมัน
โอ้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 ยเนาะ เข้ากันอยู่เด้เขาจัดทาง
ตีนใหญ่แห้งนะ
เออบ่มา
มากดเป็นกำลังใจยายดาในด้วยท่านหอดใส่อยู่ เนี่ย มาทักทายเหงาเหงาวันหยุด
ตีนอาจจะประมาณใส่
ตามเนาะ
ก็แบบ
ตายขาตั้งเขากินกันเลย
60 กว่า
เผ็ด
อืม แบบ
อะไรกันเด้ สุดยอด
อยากให้ฟังเสียงยำเอาโหลดพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บขนาด อย่าฝีมือ ฝีมือ มันเก่าเงิน
อีวะ เนี่ย แม่
เฮ็ดเองกินเองว่าติชมเองว่า
ชมเอง
แล้วอะไรมัน พวกแม่แต่เงามันใหม่
มันแซ่บ
อืม
ทั้งตายเลยพี่น้องสายสามอย่างนี้ เก้าว่า30
กินโชว์น้องเดียว เพราะว่าเขาปุ่นเหลือหลายผลตอนเนี้ย มากินข้าวปุ้นโชว์ต่อ
ว่า
อืม
ไอ้ลูกคือแม่ป๋องก็อันไอ้ดา
จากใจ สีมือเหนียว
แซ่บ
เอ็ดเองชมเองแซ่บเอง งั้นที่ว่ากินตีน เดิน
เอ๊ะทำไมประโยคนี้มันคุ้นๆ
กินเม็ดพวกกินเนี่ย
สีมือใครว่าก็ว่าเราจะบอกฟังยุ่งได้หลาย จ้าจ้า กินตีน เบื่อคักขนาด
บอกแล้วตีนใส่
สุดยอด นี่ดามาจากท้ายเจนี่แหละเด้อบัดเนี่ยสิลุยต่อบ่ทันอิ่มเด้
62
แต่ที่เล็กแน่ ได้พักวะ มันตอกท้ายเจนี่ มันแซ่บจำได้ค่ะนี่เด้อบัดน่ะ